คริสซี่ว่าชีวิตของคริสซี่ขับเคลื่อนด้วย passion ก็ว่าได้นะคะคริสซี่มองว่า passion ของคริสซี่เนี่ยเป็นเหมือนเชื้อเพลิง ถ้าเรามีเชื้อเพลิงที่ดีก็สามารถขับเคลื่อนเราไปยังจุดหมายไปยังที่ที่เราต้องการจะไปได้อะค่ะ มันมีเสน่ห์นะเวลาที่รถเสียอาการแต่เราสามารถควบคุมหรือว่า control ได้แบบนี้ค่ะก็เลยทำให้เอ้ยอยากจะลองดูว่าเอ๊ะรถมันน่าจะคุมไม่อยู่แล้วนี่แต่ทำไมในหนังเขาถึงแบบสามารถแบบพารถไปยังที่ที่อยากจะพาไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจากตรงนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คริสซี่สนใจในการ drift ค่ะ เพราะว่าเราสนใจมากๆเนี่ยก็เลยเริ่มจาก search ดูว่าแบบคนที่จะเริ่มยังไงคือตอนนั้นเราก็ไม่มี connection ไม่รู้จักใครเลยอะค่ะเลยทำให้ search แล้วพบว่ามีการแข่งขันหนึ่งเป็นการแข่งขัน drift ระดับนานาชาติมาจัดในไทยจากตรงนั้นนะคะทำให้เข้าไปดูแล้วก็ทำให้รู้จักกับรุ่นพี่นักแข่งแล้วก็เริ่มหารถทำรถแล้วก็ให้พี่เขาสอนแล้วก็เริ่มสตาร์ทจากตรงนั้นเป็นต้นมาค่ะ วงการนี้มันค่อนข้างใช้ทุนสูงสิ่งสิ้นเปลืองก็ค่อนข้างสูงด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำรถเองแต่งรถยางที่เราจะต้องมาใช้ซ้อมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น passion ของเราเราก็ต้องทำมันให้ได้ด้วยตัวของเราเองก็เลยเริ่มจากการที่เราก็ทำงานไม่ว่าจะเป็นแบบสอนดนตรีเปิดโรงเรียนก็เริ่มจากการแบบว่าสอนเล็กๆก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือกระแสตอบรับดีก็เลยทำให้เราเริ่มขยับขยายเป็นโรงเรียนอย่างครบวงจรในที่สุดอะค่ะแล้วก็งานทางด้านแบบถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคริสซี่ก็เอามาลงกับรถกับ passion ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำให้ได้ตรงนี้ค่ะ ก่อนจะลงสนามมันจะมีแรงกดดันใช่ไหมคะว่าเอ้ยเราแข่งแล้วนะเราจะ qualify แล้วนะแล้วเราไม่มีโอกาสแก้ตัวเหมือนซ้อมเรามุ่งมั่นมากว่าแบบเฮ้ยพรุ่งนี้จะแข่งแล้วทำให้จดจ่อคริสซี่ก็จะต้องเช็ครถทุกจุดต้องเรียกว่าทุกจุดจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ของความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆบางทีเช็คแล้วแต่บางทีซ้อมอยู่ๆอย่างเงี้ยเพลาขาดก็มีถังดับเพลิงตัวตัดไฟอะไรต่างๆที่จะต้อง safety เรา 100% อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องช่วงล่างสำคัญมากน็อตทุกตัวต้องเช็คว่าแบบหลวมไหมขันแน่นไหมแล้วก็สำหรับคริสซี่ไม่ว่าจะนอกหรือในสนามเมื่ออยู่หลังพวงมาลัยแล้วคริสซี่ให้ความสำคัญเท่ากันค่ะจริงๆแล้วเราใช้ชีวิตบนท้องถนนมากกว่าในสนามซะอีกดังนั้นไม่ว่าจะนอกหรือในสนามคริสซี่ก็ให้ความสำคัญกับอุปกรณ์ที่จะต้องพร้อมใช้งานในทุกๆจุดใช่ไหมคะนอกจากอุปกรณ์ความปลอดภัยแล้วนะคะคริสซี่ก็ให้ความสำคัญกับน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งช่วยทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ปกติคริสซี่ก็เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 อยู่แล้วนะคะ แต่ล่าสุดคริสซี่มีโอกาสได้ลองน้ำมันบางจากแก๊สโซฮอล์ E20 S Evo ตัวใหม่นะคะ ซึ่งช่วยให้หัวฉีดสะอาดและเพิ่มการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยสารเพิ่มคุณภาพ S Dual Purifier แล้วก็ S Turbo Modifier แค่ลองถังแรกก็รู้สึกว่ารถเปลี่ยนไปมาก รถแรงขึ้น เครื่องรื่นขึ้น แล้วก็ขับสนุกมาก สั่งได้ดังใจเลย เหยียบมารอบมาชอบมากค่ะ เรื่องที่สำคัญมาก ๆ นั่นก็คือการประหยัดน้ำมัน หรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองคริสซี่รู้สึกโอเคมาก ๆ เลยนะคะสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันบางจากแก๊สโซฮอล์ E20 S Evo ตัวใหม่นี้ เติมถังหนึ่งนี่คือวิ่งได้ยาว ๆ เลยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งแรงสะอาดแล้วก็ประหยัดได้น้ำมันคุณภาพพรีเมียมในราคาคุ้มค่า และที่สำคัญนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ
น้ำมันบางจากแก๊สโซฮอล์ E20S Evo ใหม่ แรง รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เติม ด้วยสารเพิ่มคุณภาพ S Dual Purifier และ S Turbo Modifier ช่วยให้หัวฉีดสะอาด เครื่องยนต์เผาไหม้ได้สมบูรณ์ ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ให้ยาวนานขึ้น มีค่ากำมะถันต่ำกว่า 10 ppm ช่วยลดมลภาวะจากการเผาไหม้ ลดคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ 14% และลดไนโตรเจนออกไซด์ได้ถึง 50%ดีต่อสิ่งแวดล้อม ได้รับมาตรฐานยูโร 5 เป็นรายแรกในเอเชีย